ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาฟันธงหลังชั่งรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนะผมเองก็เดินทางไปภาคให้กับซิกฟังในเวทีช่องเจ็ดเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการฟังผมภาคมวยช่องเจ็ดเป็นมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะครับการันตีว่าไวกว่าใครในตู้อย่างแน่นอนนะครับนะก็ คิดเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวฟังช่องเจ็ดช่องเดียวคิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าฟังผ่านกล่องช่องเจ็ดช่องเดียวก็หนึ่งร้อยบาทนะครับชอบแบบไหนอย่างไรนะก็สามารถโทรไปสมัครกันได้นะครับส่วนลายเสียงก็เป็นลายเสียง วี ไอ พี พกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องไวกว่าใครในตู้เช่นกันนะครับนะก็ในบรรดาลายด้วยกันนี่ลาย วี ไอ พี พกเครื่องเวทีจะไวกว่านะครับนะไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านด้วยไวกว่ามวยหูก็ลายเสียงก๊อปด้วยนะครับนะก็ถ้าชอบก็โทรสมัครกันได้ครับนะ ทั้งมวยหูทั้งลายเสียงก็โทรสมัครกันนะครับศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับนะอีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์กลางก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังลุ้นเชียร์กันน้อยนะครับนะอยากจะทดลองเข้ากลุ่มไลน์พิมพ์นะครับนะอยากจะ รู้ราคาราคาเป็นราคาส่งกันวิต่อวินะครับผมภาคแบบไหนคนพิมพ์ก็จะพิมพ์แบบนั้นนะครับโดยโดยเฉพาะข้อมูลมวยอะไรต่างๆนี่ตอนนี้คนพิมพ์ก็ถือว่าเก่งขึ้นมากแล้วนะครับนะสามารถที่จะจับประเด็นคำพูดของผมแล้วก็พิมพ์ออกมานะถือว่าเป็นประโยชน์มากทีเดียวนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับนะก็ใครอยากจะเข้าไลน์พิมพ์ฟรีนะครับนะวันนี้ก็ส่งราคากันสามช่องนะครับนะวันนี้ก็ส่งช่องแปดด้วยนะครับช่องแปดก็มีราคาให้ช่องเจ็ดก็มีราคาให้แล้วก็ปิดท้ายด้วยช่องห้านะครับนะก็ พิมพ์ส่งราคากันวิต่อวิกันทั้งสามช่องเลยครับนะถ้าอยากจะเข้ากลุ่มไลน์พิมพ์ฟรีก็เดี๋ยวผมจะปักลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้แหละนะผมจะปักลิงก์แล้วก็ให้กดลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแดงเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงพจน์ด้านขอบฝ่ายนวลศิลาชัยดาบชาญกรปราบนะครับนะคู่แรกของช่องเจ็ดในวันนี้ครับสำหรับในเรื่องของน้ำหนักนี่มวยคู่นี้ก็ มีประเด็นเรื่องน้ำหนักเล็กน้อยนะครับนะก็คือ รายการเดิมจะขึ้นไว้ที่หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับทั้งคู่ จะชกหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับนะแต่เมื่อเช้านี้ทางด้านของฝ่ายแดงมาสอบหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมาสอบหนึ่งร้ ร้อย หนึ่งจุดหก นะครับก็เป็นนั้นว่าทั้งคู่เนี่ยก็เลยตกลงกันนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงก็ขอเป็น เป็นฝ่ายลดเข้ามาหาทางด้านของดาบของศิลาชัยนะครับนั่นก็คือลดไปจุดสี่นะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินศิลาชัยก็ชกที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก แต่ว่าจะลงไว้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะครับนะแต่น้ำหนักจริงๆที่ชกกันนัดในวันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงลดลงมาจุดสี่นะครับ สำหรับทางด้านในเรื่องของรูปร่างนะครับนะก็ดูว่าทางด้านของอ่าฝ่ายแดงจะได้เปรียบนะดูว่าจะได้ลอยกว่าแล้วก็รูปร่างเนื้อตัวนี่ดูว่าจะสูงยาวกว่านะครับใหญ่กว่านิดหน่อยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงทางด้านฝ่ายแดงเดชยฤทธิ์นี่ก็อายุ สิบห้า ปีและหกสิบเจ็ด เซนจากจังหวัดตรังกระดูกมวยประมาณสัก ยี่สิบหก ครั้งนะก็ซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินครับเมื่อเช้านี่เข็มพ่อบ้านเข็มสิงห์มาวินก็พามาชั่งนะครับปล่อยๆนี่ก็สี่สิบเก้ากิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับปีหกแปดชกมาแล้วสี่ครั้งชนะสามน็อกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สิบครั้งแหละนะก็ชนะหกเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สองทั้งสองครั้งก็แพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สี่ยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับนะก็เป็นนักมวยมาจากเพชรยินดีนะแล้วก็ย้ายไปพลังใหม่วันนี้ก็มาชกที่ช่องเจ็ดเป็นครั้งแรกครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวดูว่าจะได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับลุกได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีนอกมีไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกน้อยเป็นมวยเข่านะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านฝ่ายเมืองศรีราชัยดาบชาญกองปราบนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยมาแทนนะครับนะแต่ว่ามีรายการชกในวันที่สามสิบนะครับนะมีรายการชกในวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนะก็ ชกวันเสาร์รายการช่องสามสิบหกนะครับนะทีมงานก็เลยดึงมาชกกับทางด้านของ เดชยฤทธิ์ในวันนี้ก่อนเลยนะครับนะก็ซ้อมมาโดยตลอดแต่ว่าเนื้อตัวผมก็ดูว่าทางด้านฝ่ายนั้นเป็นรองอยู่นะครับ ข้อมูลข้อมูลทางด้านเทคนิคของศิลาชัยอายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนต่ำกว่า สอง เซนจากสงขลาก็ใต้ด้วยกันนะครับนะกระดูกมวยก็ หกเจ็ดสิบ ไฟกระดูกดีกว่าแล้วก็ซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์มาโดยตลอดครับปล่อยๆก็ สี่สิบเก้า เท่ากันเวทชกประจำก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสาม ปอนด์ปีหกแปดชกมาแล้วสามครั้งแพ้นกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่ห้าแล้วก็ชนะนกสองครั้งในยกที่สามทั้งสองครั้งเลยครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสิบห้าครั้งมากกว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ห้าครั้งนะก็ชนะเก้าครั้งเป็นการน็อกถึงหกครั้งเลยเพราะฉะนั้นมวยของน้ำเงินนี่ถือว่าหนักแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็แพ้หกครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่ห้านะครับนะเป็นมวยที่อาวุธมวยหนักแรงและก็หัวใจธาตุมวยนั้นจะดีกว่านะครับกระดูกมวยมวยการผ่านมวยดีกว่าด้วยเพราะว่า ชกมาเยอะกว่านะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วทั้งหมดในสี่ครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับ การแพ้นอกหนึ่งครั้งของทางด้าน ของทางด้าน ศิลาชัยนี่เกิดขึ้น ที่เวทีราชดำเนินครับนะวันนั้นก็ตกเป็นรองนะครับแล้วก็เดินสาวหมัดใส่ก็ปรากฏว่าโดนสวนศอกของทีมพรัญชัยแพ้นอกไปในยกที่ห้านะครับ สำหรับทางด้านของศิลาชัยก็เป็นมวยขวาครับร่วงเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบุบนเข่าในครับลูกแรกเก็บกันวุฒิดีมีนอกเป็นไหนชกมนอกวงในเก่งพอกันอาวุธมวยนี่หลากหลายแล้วก็เป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวนะครับนะอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีในช่วงต้นนะเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงในสภาพร่างกายการที่ซ้อมดีจูจะดีกว่าแต่ว่ากระดูกเบอร์การผ่านมวยและฝีมือมวยนี่ยังเป็นรองน้ำเงินนะครับนะต้นๆแดงอาจจะออกนำก่อนได้แต่ปลายๆผมอ่านว่า ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชกที่ช่องเจ็ดสม่ำเสมอนะครับอยู่ประจำนะครับทุนชินเวทีแล้วก็ชกรางวัลเก่งกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับด้วยกระดูกเบอร์มวยการผ่านมวยที่ดีกว่าแต่ว่าพลิกไปพลิกมานะครับ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของศิลาชัยดาบชาญกองปราบให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างธนาประแดงเพชรบางโทงสอเดชพันธ์พัฒนาขฟานมวยขุนพลช้างบ้านราชมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ธนาประแดงมาชั่งได้มาสอบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ลดไปจุดหกนะครับนะลดไปลดมาก็ขาดไปจุดสองขึ้นชั่งจริงก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด นะครับทางด้านของรูปร่างนะครับในเรื่องของรูปร่างในทางคู่นี้ก็ดูว่าจะปาดหัวตัวเท่าแต่ว่าทางด้านของเพชรบางโทงนั้นเนื้อตัวนั้นเปรี้ยเลยครับนะเนื้อตัวเปรี้ยเลยนะดูว่าเนื้อตัวนี่จะแข็งแกร่งกล้ามเนื้อนี่จะแข็งแกร่งกว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับคือพูดง่ายๆเลยว่าแน่นมากๆเลยครับสำหรับเนื้อตัวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ทางด้านของเพชรบางทองอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยก็ประมาณสัก ห้าหกสิบ ไฟนะครับซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์มาโดยตลอดปล่อยๆก็ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีหกแปดชกไปหนึ่งครั้งก็ชนะคะแนนครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สิบเอ็ด ครั้งก็ชนะ แปด ครั้งเป็นการน็อกสี่ครั้งแล้วก็แพ้สามครั้งแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สอง สามครับเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็สามครั้งนะครับแล้วก็ชนะน็อกสองครั้ง ในยกที่สอง ที่สี่แล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับนะมีแต่ชนะน็อกแต่ไม่เคยแพ้น็อกใครที่ช่องเจ็ดนั่นเองนะครับ แล้วก็หายไปนานสามเดือนกว่าครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็นักมวยก็อาจจะได้รับการกระทบกระเทือนบาดเจ็บเล็กน้อยครับนะก็ตอนนี้ก็รักษาหายดีแล้วก็ซ้อมมาประมาณสักเดือนกว่าๆเลยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินขุนพลช้างบ้านราชนะครับนะก็ขุนพลในเมื่อเช้านี้ก็มาชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์ ก็ถือว่าทำน้ำหนักมาดีนะครับ ทางด้านของขุนพลช้างบ้านราชเนี่ยอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนเท่ากันนะจากโคราชกระดูกมวยประมาณสัก ยี่สิบห้า ครั้งนะก็น้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงครับปล่อยๆนี่ก็ประมาณสัก หกสิบ กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ปี หกแปด ในชกไปแล้วสองครั้งก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งและก็ชนะน็อกหนึ่งครั้งนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีเลยนะ แล้วก็เคยไปชกมวยวันมาด้วยครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้เก้าครั้งก็ชนะหกครั้งนะครับนะก็เป็นการน็อกสามครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สองแล้วก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งนะครับถ้าเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วหนึ่งครั้งก็แพ้คะแนนนะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาหนึ่งครั้งครับเป็นทางด้านขาวแดงครับเป็นฝ่ายต่อยหมัดเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งที่เวทีราชดำเนินนะครับ ทางด้านของเกมการชกวันนั้นนี่ก็ขึ้นไปนี่ทางด้านของขุนพลนี่ก็โดนหมัดเลยนะครับนะโดนหมัดแล้วก็เมาสุดท้ายก็โดนทางด้านของเพชรบางโทนนะครับนะต่อยหมัด หล่นลงไปให้กรรมการนับสิบนะครับนะเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนหกหกก็ผ่านมาประมาณสักปีกว่าแล้วนะครับวันนั้นชกกันน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ทางด้านของฝ่ายนั้นก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในครับรูปร่างเก็บการวุฒิดีมีนอกมีในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะแดงนี่จะมีแดงนี่จะมีทั้งในทั้งนอกเลยส่วนน้ำเงินนี่จะชกวงนอกเก่งกว่านะครับวงในนี่จะเป็นรองทางด้านฝ่ายแดง มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ก็คงปาดหัวตัวเท่านะครับนะทางมวยก็คงจะต้องเป็นทางด้านฝ่ายแดงครับที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะเพราะว่า วงนอกนี่อาจจะเป็นรองนะครับนะก็คงจะเดินปล้ำฟัดและตีตวัดฟันศอกนะครับนะตัวนักมวยบอกว่าคู่ชกก็ไม่ชอบหมัดนะเขาเองก็จะหมัดอะไรมาแล้วนะครับนะก็อาจจะรูปเกมก็ทางด้านฝ่ายแดงก็คงจะไม่เกรงกลัวนะครับนะส่วนน้ำเงินร่างกายดีกว่านะก็ชกอยู่ประจำนะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแต่จะได้ก็ตามครับเมื่อเช้านี่ทางด้านของน้ำเงินนี่ออกเดินทางจาก โคราชนะครับซ้อมอยู่ที่โคราชนะซ้อมอยู่ที่โคราชออกเดินทางโคราชบ่ายตีสองนะครับแล้วก็มาถึงที่ช่องเจ็ดประมาณตีห้ากว่าๆนะครับนะตีห้ากว่าๆเพราะฉะนั้นทางด้านของฝ่ายแดงจะซ้อมค่ายใหญ่กว่าก็คืออยู่สอเดชพันธ์ตลอดเลยส่วนทางด้านฝ่ายแดงมันก็ชกอยู่ต่างจังหวัดนะครับนะแล้วก็ ทีมงานก็บอกว่าที่โคราชฝนตกทุกวันนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าใครที่อยู่โคราชก็เดี๋ยวเม้นบอกด้วยนะครับว่าที่โคราชฝนตกทุกวันจริงหรือไม่นะครับนะเพราะว่าทีมงานนึงเขาบอกว่าที่โคราชนี่ฝนตกทุกวันเลยนะก็เลย มา มาเมื่อคืนครับไม่ต้องมาทำน้ำหนักที่อื่นก็ทำน้ำหนักจากที่บ้านแล้วก็มาชั่งเมื่อเช้าเลยนะครับเดินทางจากโคราชนะครับ มวยคู่นี้ก็ทางด้านฝ่ายแดงเคยต่อนกมาแล้วนะครับวันนี้แดงก็บอกว่าจะ อาจจะชกหมัดต่อยหมัดเหมือนเดิมนะครับนะเพราะแดงแดงก็บอกคู่ชกนี่จะป้องกันหมัดไม่เก่งนะครับนะก็ต้นๆขึ้นไปก็ใส่ทางด้านฝ่ายแดงก่อนนะครับนะมีเวลาครับอยากขยับขยายซื้อขายออกตะบังทุนครับถ้าเกิดว่าเอาไม่ลงนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรบางทองสอเดชพันธ์ให้อัตราสัดส่วนจะชนะนัดนี้อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และให้ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรบางทองสอเดชพันธ์เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่องเจ็ดในนัดนี้ด้วยเลยนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพัฒนากับฝ่ายน้ำเงินไกรทองพียูผ้าใบมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ยี่สิบหก มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงมาสอบนะน้ำหนักสอบนี่หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปดเกินไป หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็ไปลดมาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง นะครับนะแล้วก็ลดอีกนิดนึงนะก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์ พอดิบพอดีนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ไกรทองนี่มาสอบนะครับนะไกรทองก็มาสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่ก็ใช้เวลาลดแป๊บเดียวก็ผ่านจุดสี่นะครับถือว่าน้ำหนักสบายๆทั้งคู่เลย สำหรับทางด้านของเด่นพยัคฆ์นี่ยี่สิบสองปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากจังหวัดสตูลกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยครับซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะปล่อยปอนด์นี่หกสิบเอ็ดกิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีหกแปดชกไปได้สองครั้งก็ชนะทั้งสองครั้งไปการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่ห้านะครับเตะก้านคอคู่ชกที่ช่องเจ็ดนี่แหละชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สิบสองครั้งนะก็ชนะน็อกหกครั้งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สอง ชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้เก้าครั้งเลยก็ชนะแปดครั้งนะเป็นการน็อกถึงหกครั้งในยกที่สามกับยกที่สี่แล้วก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับ ทางด้านของเด่นพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับรูปร่างเก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกปีไหนเดินมวยได้ถอยมวยเป็นนะครับนะแล้วก็มีลูกเตะก้านคอเป็นลูกเก่งนะครับลักไก่เตะก้านคอนี่เก่งแล้วก็มาศอกออกอันตรายครับเหลี่ยมตัวดีนะหัวจิตใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นมวยคนจัดด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไกรทองพียูผ้าใบนี่ก็อายุยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเท่ากันจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวยประมาณสักสี่สิบห้าสิบไฟนะครับนะซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับนะปล่อยปล่อยนี้ห้าสิบเก้าน้อยกว่าสองกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีหกแปดชกมาแล้วสี่ครั้งก็ชนะคะแนนสองครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งครับชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สิบเอ็ดครั้งนะก็ชนะหกเป็นการน็อกสามครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันอย่างห้ายกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็ปาดหัวตัวเท่านะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของไกรทองครับที่เป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะส่วนจะเดินไปโดนหรือว่าโดนแล้วทำได้นี่ก็เดี๋ยวดูในเวทีนะครับนะแต่สำหรับผมอ่านว่าต้นๆนะทำอะไรแดงไม่ได้หรอกนะน่าจะโดนเดินไปโดนนะไม่น่าจะหาตัวของทางด้านฝ่ายแดงเจอนะครับนะถ้าไกรทองจะชนะได้จะต้องพลิกด้วยเข่าในในยกท้ายๆให้ทางด้านของเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหมดแรงเสียก่อนนะครับนะถ้ายังไม่หมดแรงผมดูว่าทางด้านของเด่นพยัคฆ์น่าจะออกนำเลยนะครับนะเรทเรทก็คงจะแพงด้วยนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลให้อัตราส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่ว่าผมไม่ได้เป็นมวยเด็ดนะเพราะว่ามวยแบบนี้ใครก็ให้ได้นะครับนะให้ไปแล้วนี่ลุ้นเชียร์ไม่ได้นะครับราคามันไหลไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยเด็ดของผมก็เลยไม่ใช่มวยที่ ราคาแพงๆนะครับคู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีพบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฤทธิเดชนะครับนะทางด้านฝ่ายน้ำเงินฤทธิเดชฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อหลงต้มนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับทางด้านทั้งคู่ก็มาชั่งหนึ่งร้อยมาสอบอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ด้วยกันนะแล้วก็ชั่งผ่านกันสบายๆนะครับนะทางด้านของวุฒิกรก็ ชั่ง ขึ้นชั่งสองครั้งนะครับนะขึ้นชั่งสองครั้งก็ผ่านนะครับ ทางด้านของวุฒิกรนี่ก็อายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากกระบี่นะครับก็ซ้อมอยู่ที่กระบี่แหละนะกระดูกมวยก็ชกเป็นร้อยนะปล่อยๆหกสิบเอ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ปีหกแปดชกไปแล้วสามครั้งก็เสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สามสิบครั้งน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงไม่ได้หนักแรงมากนักและก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งในยกที่สามยกที่สี่มากที่สุดนะครับเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็ ชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็สิบหกครั้งนะครับนะก็ชนะเก้าครั้งนะก็ชนะเก้าครั้งและก็แพ้เจ็ดครั้งนะครับเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สามยกที่สี่นะครับมวยคู่นี้ก็ ทางด้านฝ่ายแดงนี่ทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็เคยชกมวยรอบปูนเสือนะก็คงจะจำได้กันดีนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มนี่ก็อายุยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนจากบุรีรัมย์นะครับกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยเช่นการซ้อมอยู่ที่ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารที่ปราจีนนะครับนะไม่ได้ซ้อมที่ค่ายมวยนะปล่อยๆก็หกสิบกิโลกรัมน้อยกว่าหนึ่งกิโลเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ปีหกแปดชกมาแล้วสองครั้งก็ชนะทั้งสองครั้งเลยครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสี่สิบครั้งน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สอง สามและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน่าจะยืนระยะครบห้ายกไม่น่าจะแพ้น็อกทางด้านของวุฒิกรในนัดนี้นะครับเพราะวุฒิกรชกที่ช่องเจ็ดนั้นไม่เคยชนะน็อกใครที่ช่องเจ็ดมาก่อนมวยคู่นี้ก็เลยอ่านว่าทั้งคู่สู้กันยันห้ายกนะครับ สำหรับทางด้านของวุฒิกรวุฒิกรนี่ก็เป็นมวยที่หายไปนานประมาณสักสองเดือนได้นะครับในช่วงหลังก็ยังไม่ชนะใครเช่นกันนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวได้เปรียบเลยนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการรุกทำได้ดีมีนอกไปไหนชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับมีหมัดมีศอกที่อันตรายมากๆด้วยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับนะก็อายุยี่สิบเอ็ดปีร้อยหกสิบห้าเซนจากบุรีรัมย์นะครับนะ <coughs> มวยคู่นี้ก็ ต้องบอกว่าเคยชกกันมาแล้วนะครับนะเคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับนะที่ ที่สุราษฎร์ธานีนะครับนะก็เป็นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินครับฤทธิเดชเป็นฝ่ายชนะมาพลิกนะครับวันนั้นนี่ขึ้นไปนี่ก็ทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นต่อนะครับนะแต่ว่าโดนหมัดลงศอกแล้วเดี๋ยวอาการวูบวาบไปด่วนนะ ก็เลยไล่ไม่ทันครับไล่ไม่ทันก็เป็นฝ่ายพลิกชนะมาคาบ้านเลยครับทางภาคใต้เลยครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยซ้ายนะรูปร่างในเสียเปรียบชัดเจนนะครับนะวันนี้ตัวเล็กกว่าชัดเลยนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดึงเมืองตั้งโต้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทนอกบินตัวไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับนะประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็วนออกเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็วนออกนะครับนะแต่ว่าชกที่ช่วงเจ็บมาแล้วสองครั้งก็ ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับหายไปนานสักสามเดือนกว่าก็คือวันนั้นที่ชกกันเนี่ยก็เป็นการเหมือนว่าส่งท้ายที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะต้องไปเป็นทหารผลัดที่หนึ่งนะประมาณ ประมาณพฤษภาคมอ่ะวันนั้นวันนั้นชกกันก็ปลายปลายเดือนเมษาแล้วทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ไปเป็นทหารนะครับแล้วก็กลับมาชกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ซ้อมเอ่อฝึก ฝึกแรกรับไปสามเดือนคือผมไม่เคยเป็นทหารนะถ้าพูดผิดต้องขออภัยก็คือ เข้าเข้าเข้าทหารประมาณ ต้นเดือนพฤษภาน่าจะหนึ่งพฤษภานะครับแล้วก็ ฝึกทหารสามเดือนทหารใหม่ฝึกสามเดือนนะครับพอฝึกเสร็จแล้วก็มาซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารแล้วก็มาชกที่เวทีแห่งนี้นะครับนะก็รู้ตัวช้าด้วยนะครับรู้ตัวน้อยด้วยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะ วันนี้ผมก็เลยดูว่าทางด้านฝ่ายแดงรูปร่างได้เปรียบนะครับนะทุกอย่างจะได้เปรียบหมดเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะซ้อมค่ายทหารคู่ปล้ำคู่ซ้อมก็คงจะน้อยด้วยนะครับนะส่วนทางด้านฝ่ายแดงก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอาชีพนะแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มนี่แดงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็เคยแพ้มาล่าสุดนะครับนะแต่ผมอ่านว่าชกที่ช่องเจ็ดยังไงนะต้นๆนี่อาจจะยังสู้ไม่ได้แต่ว่าปลายๆน่าจะดีกว่าเพราะว่าทางด้านของฝ่ายแดงชกที่ช่องเจ็ดเก่งกว่าน้ำเงินนะครับนะนัดที่แล้วนี่น้ำเงินก็แผ่วปลายด้วยนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดนะครับ วันนี้ก็เลยอ่านว่าทางด้านฝ่ายแดงน่าจะแก้มือได้นะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ของวุฒิกรสวนน้ำฐานคีรีนะครับลุ้นกันปลายๆนะต้นๆเป็นรองนะแล้วก็น่าจะพลิกประมาณปลายยกที่สี่นะครับ ให้อัตราส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคู่ที่ห้าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เอกพยัคฆ์เอกพยัคฆ์ เอกพยัคฆ์ทตพระพานารายณ์เพราะทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองคมรถสวนหลวงรถยกนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะทางด้านฝ่ายแดงก็เพิ่มเวทขึ้นมาเยอะนะครับนะแต่ว่าชกอยู่ที่เวทีนี้ก็ถือว่าเก่งเลยนะคู่นี้ก็คู่ขี้สุดสีนะครับส่วนด้านสองคมก็ประเภทอาวุธอาวุธมวยนี่หนักแรงนะเตะขาแต่หมัดนี่หนักแรงเลยนะครับนะก็แต่ว่าชกอยู่เวทใหญ่กว่านะครับวันนี้ชอบมวยตัวใหญ่ชอบเวทใหญ่กว่านะครับนะก็ยังชอบไปที่ด้านของสองคมสวนหลวนรถยกนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งห้าคู่ครับสำหรับช่องเจ็ดนะครับส่วนช่องห้านี่ผมไม่มีเวลาที่จะไปศึกดูน้ำนงน้ำหนักนะครับก็เอาตามที่วิเคราะห์ไว้เลยนะครับนะก็สรุปกันสั้นๆนะครับคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงไทยแลนด์เล็กนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์พัฒนาฝ่ายน้ำเงินชายใหญ่วอสุขสันต์นะก็น้ำหนักก็ลดกันคนละนิดคนละหน่อยครับนะมวยคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่าย ฝ่ายแดงครับนะไทยแลนด์เล็กนะครับนะก็ยังชอบไปที่ด้านของฝ่ายแดงไทยแลนด์เล็กนะครับ ฟันธงหลังชั่งคู่ที่หนึ่งของอ่าของช่อง ห้านะครับนะก็ชอบไปที่ทางด้านของไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างธนาฝ่ายแดงดอกไม้แดง ไมอามี่คอนโดพัฒนาด้านของฝ่ายเนินประตักพลอยเทพภาคินมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์น้ำหนักก็ผ่านกันสบายๆนะครับนะ ในเรื่องของรูปร่างเนื้อตัวนี่ ทางด้านของดอกไม้แดงนี่ดูว่าจะสูงกว่านะครับนะจะสูงกว่าเนื้อตัวดีกว่านะครับนะเนื้อตัวพอกันแหละแต่ว่าสูงกว่านะครับนะฟันธงหลังชั่งตามที่วิเคราะห์ไว้ก็ยังชอบไปเรื่องของดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างธนาแดงสิงห์สอโชคมีชัยพัฒนาคำฟานเมืองสีมิงดำชอจระบุญมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับนะมวยคู่นี้ก็ชอบไปที่มวยรุ่นพี่ครับสมิงดำนะสมิงดำชอจระบุญนะครับส่วนคู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง จอร์ดนะครับนะผ้าเบรกคอมแพคพด้านของฝ่ายน้ำเงินแสนวริศนะแสนวริศเบนพระรามสองมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วก็เสมอกันแต่ว่าต้นๆนั้นจอร์ดออกนำก่อนเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่ค่อยอาวุธเท่าไหร่นะครับนะก็มา ไล่ตีเสมอทีหลังนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมให้มวยที่ออกนำก่อนเสมอนะครับนะเราออกนำแล้วเราก็แต่งตัวซื้อขายบางทุนได้นะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของ จอร์ดผ้าเบรกคอมแพคนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับช่องห้านะครับนะวันนี้ก็ฟันธงไปเก้าคู่ก็มาลุ้นกันว่าจะชนะกี่คู่นะครับนะการวิเคราะห์มวยนะครับนะก็ถ้าใครคิดว่าเก่งก็ให้บอกไว้ก่อนนะครับนะไม่ใช่ว่ามวยจบไปแล้วแล้วมาบอกว่าตัวเองเก่งอย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะวิเคราะห์มวยก่อนชกกันยากเสมอนะครับแต่มวยจบแล้วนั้นง่ายนิดเดียวนะครับนะพูดอะไรก็ได้ครับมวยจบนะครับท่านใดที่อยากฟังผมพากย์มวยในเวทีก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด โทรสมัครกันได้เลยนะครับนะการันตีว่าเต็มทุกครั้งทุกวันทุก ทุกสัปดาห์นะครับนะรีบโทรให้ไวนะครับนะแล้วก็จะเพิ่มเครื่องให้อีกนะครับนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเพิ่มเครื่องให้อีกสักสิบเครื่องนะเพราะว่าหาซิมมาได้ละสิบซิมนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ